สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนก็มาเสนออีกสักหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องค่ะยายสนก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเรานะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็หน้าหนาวหิมะตกเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ดันหิมะดุนหิมะแข่งกันเลยค่ะวันละ2รอบ3รอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอดีเพื่อนบ้านเขาก็มีเครื่องของเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยได้มาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นเครื่องดันหิมะเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็ได้นำภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะชมต่อเลยค่ะ เครื่องแบบนี้เนาะค่ะแต่ทางบ้านยายสนจะใช้ เป็นไอ้ที่ดันเอานะคะดันมือเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องมันก็ช่วยทุนแรงได้เยอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนที่ว่า บางคนบางบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะมีแต่คนแก่อยู่บ้านกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็เลยใช้เครื่องอย่างนี้เอาค่ะคงดันไม่ไหวหรอกค่ะพี่น้องค่ะมันหนักนะคะ หิมะไม่ใช่ว่าเบาๆหนักอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นฝนปนหิมะลงมามันจะเป็นครึ่งน้ำครึ่งฝนครึ่งหิมะลงมานะคะพี่น้องค่ะอันนั้นยิ่งแต่หนักค่ะอันนี้ยังเป็นว่า เป็นหิมะแห้งลงมานะคะเพราะว่ามันหนาวจัดตอนนี้มันก็-9 -10อยู่นะคะเนาะบางทีก็-20 25อยู่อย่างนี้นะคะ29อยู่อย่างนี้แหละค่ะทีนี้มันลงมามันก็ไม่ละลายค่ะพี่น้องค่ะพอลงมามันก็ไม่ละลายถ้าว่ามันอุ่นจะมั่งมันก็จะละลายมันก็จะหายไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ทีนี้มันไม่ละลายนะคะมันก็เลยสะสมอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะเพราะว่ามันลดจัดลดมากๆมันก็เป็นขุ่นๆเป็นผงอยู่นะคะพี่น้องค่ะแต่ถ้าว่า
ค่ะตอนนี้ก็ไงง่องไงง่องเลยค่ะ
มันอุณหภูมิบวกมันก็จะแฉะเป็นน้ำค่ะพี่น้องค่ะถ้าเวลามันลงมาเป็นว่าฝนปนหิมะมันก็จะเป็นน้ำเป็นฝนปนลงมาเนาะค่ะมันก็จะหนักกว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะดันแทบไม่ไหวนะคะพี่น้องค่ะ
โอเค โอเค
หลังคาเพื่อนบ้านแกบอกว่าดูบ้านฉันสิดูหลังคาบ้านฉันสิฉันจะได้ไปขุดออกแล้วโซนเพราะว่าบ้านแกหลังคามันจะเป็นบ้านเรียบวงค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้นะคะพี่น้องค่ะเพื่อจะ ได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะยายสนพูดไม่ได้พี่น้องค่ะหนาวตรงนี้มันตึงยายสนจะพูดยายสนก็พูดไม่ได้มันดึงตรงนี้ยายสนไว้ คางยายสนแข็ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ พูดไม่ได้ตรงนี้มันแข็งมันดึงเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็-9ค่ะ-9โอ้ยยายสนเอ้ยแกทำอะไร ตรงนี้มันแข็งจริงๆค่ะจะพูดมันพูดไม่ได้ ก็อยากจะพูดไปอยู่แต่พูดไม่ได้มันดึงเอาไว้ ความหนาวมันตึงหมดเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องค่ะ <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยยายสนตายแล้วแกได้ทำอะไรไปทั่วเด้อจะหนาวตายไม่รู้เรื่องอีกมันแข็งค่ะ ตรงนี้มันแข็ง พอจะพูดมันก็พูดไปไม่ได้มันแข็งตัวค่ะ ตรงนี้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยายสนแย่แล้วยายสนหนัง <laughs> ชาหมดเลยพี่น้องเอ้ยแดงหมดเลยเห็นไหม แดงหมดเลยดูหน้ายายสนชัดๆค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เห็นไหมคะแดงหมดเลย จะพูดอีกอย่างมันก็ไม่ไปค่ะจะพูดคางมันแข็งมันไม่ไปค่ะบ๊ายบายค่ะ